ซุ่มผีซุ่มหยังอ่ะมันมางานเห็นดีแล้วบัดทีนี้มันนั่นฆ่ากันบัดทีนี้มันบอกเจ้าเมื่อยก็เลยบอกว่า
ติผี
เฮ็ดจังไดปู่อันสิได้กินซุ่มนี่หมดอ่ะซุ่มมันเนี่ย
เออซุปผีนำกันน่ะ
ซุ่มผีนำกันพวกกันที่ว่าพวกลงไฮโลน่ะ
ครับผมอืม
อันลง ขัง
สาธุสาธุสาธุครับผม
เจริญพรเจริญ
งวดบ่หันบ่ได้มาหาปู่ซะแล้วสองงวดแล้วเนาะปู่บ่ได้มาหาเนาะ
สองงวดแล้ว
สองงวด งวดตั้งแต่พ่อใหญ่อันนั้นมาอยู่นำ
ไป เบอร์ โทรศัพท์ปูเนี่ยคันมันออก802โอ้ยมันยังเขาได้เป็นล้านก็
เออ โอ้ ครับ
มันมาออก812สิ
เอออันงวดแปด
งวดย้อนขึ้นไป
งวดน่ะ
พองวดหลังมันจังมาออก02มาที่ไหน
เออ
ครับผม
มันมาออกอันเนี้ยบักกันเนี่ยเบอร์ปูบอกให้
เออ เออ
บัญชีธนาคารน่ะ
โอ้
บัญชีธนาคารมัน
อืม
เนี่ย2020436
ครับผมอืม
บัดที่นี่เขาว่ามาวันนี้เขาก็มานำ436อะไรก็346น่ะ
โอ้ครับผมก็เลยได้กันเลย
แล้วก็บ่ตัด 2โตไปที่เนี่ย
โอ้เอาแต่สามตัวสองตัวบ่เอา
เอาแต่ 3ตัวเอา
โอ
คันบ้อกว่า4 3ตัวก็ซื้อ4ถึง3ตัว4 4 4เหรอบ่ตัด2ตัวไปที่เนี่ย
เออ เออ
อันซุ่มใดอันซื้อลอตเตอรี่ได้เขาก็ได้
ครับอืม
ถือหมด บ้านละนี่มัน
อืม
ปูมาอยู่นี่8 9งวด
อืมครับ
โอ้งวดแล้ว
เก้างวด
9งวด
เออครับ ตั้งแต่พ่อใหญ่นั่นไปกัดเข้าตลอดเลยบ่ปู่
เขา
อ๋อครับผมผู้ใดมาหาเพิ่นล่ะปู่
ฮะ
ผู้ใดมาหาเพิ่นล่ะ
ติดต่อลูกสาวได้ขายอาหารอยู่เมืองอุดรเนี่ย8-9 ปีแล้ว
โอ้ครับเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นหลงเนาะ
เพิ่นอันซัมเมอร์
เออ
อันซัมเมอร์มีแต่เว้า ตอนเช้าว่าสิไป
เออ
เมืองเลยปู่ก็เลย
ครับ อืม
ดักพ่อไว้
อืม
พ่อซ้ำนี่ละเนี่ยสิคุ้มไปว่าสิไปขอนแก่นมาที่ไหน
เออ
บ่ต้องไป ไปอัน รถยางอันแตกอ่ะ
ครับ เออ
อันคันว่าไปขืนไปแล้วไปแล้วรถยางแตกน้ำมันเหมือนกับ เข็นมา
เออ
ย่านปูแต่นี่ปูก็เลย
เออ
พอดีโยมก็มา
ครับผม
ปูก็เลย
อืม
ตะล่อมล่อเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่า
อืม อืม
ปูสีปัวขี้กาขี้เกลื่อนให้ปูได้น้ำทะเลมาบัดนี้
ครับ อืม
ปูก็เอาน้ำทะเล
อืม
รักษากากเกลื่อนเริ่มเพิ่นน่ะ
ครับผมอืม
ปูก็เลยบัดนี้ ลูกสาวก็โทรมาว่า
อืม
อันที่ปูไล่อันไปอันพ่อใหญ่บ้านทั่วประเทศน่ะ
อืม
ลูกพ่อผมตัวลูกพ่อผม
เออ
พอดีก็เลยให้พ่อใหญ่บ้าน
ครับ
อยู่อันอำเภอเมือง
ครับ
ประสานงานกับกันพยาบาลนี่ถ่ายรูปมา บอกว่าโอ้ลูกสาวเพิ่นขายของอยู่ตลาดรังสีมาเนี่ย
อืม ครับโอ้ครับผมอืม
พอดีก็เลยโทรมาว่า3 ทุ่มสิมาเอาดอกเด้อปูเพิ่นบอกว่าเก็บของเก็บหยังก่อนนั่นว่า
ครับอืมอืม
มาฮอด2 ทุ่มกว่ามา
อืม
ที่แรกว่าสิบ่ไปว่าไปเพราะแต่รถจอดรถนี่จะคุ้มมันยกรถจากของงานขึ้นรถเองมาที่น่ะโอ้อย่าเก่งอย่าเก่งปูวางเสีย รถหนักๆรถดัน
เออ
3 ล้อพ่วงไหม
โอ
เออ้
บัดที่ลูกสาวก็มากับลูกเขยก็มา
อืม
แม่ออกก็มาเพื่อแม่ออกเพิ่นน่ะ
อ่า
ป้าดมาวานลูกเมียตายหมดอันว่าจังไดเอ็นว่า
เออ
อันเสมอ
เพิ่นเป็นอัลไซเมอร์
ว่าเป็นลูกเมียไอ้หมด บ่มีที่เพิ่งสิไปเรื่อยๆนะ
ไปเรื่อย
คันมันน้ำมันบ่หมดอันอยู่ประตูโขงปูนนี่คือจังสิ
โอ
มันแต่ตกสายติ้ปู
ตกไกลเลย
โอ้เลยได้มา
มาพ่อปูซื่อๆเลยเนี่ย
โอ้เลยมาอาศัยบารมีปู่พอดี
มาอาศัยบารมีปูมา
บุญเพิ่นหลายอยู่ตัวนี้
ว่าโอ้ยเพิ่นออกบ้านนี่
ค่ะ
อาทิตย์นึงเลยได้ปูนว่า
ๆเออเขานำหาอยู่
เอาน้ำหาอยู่น่ะ
อืมไปแล้วก็ไปเลย
แกล้งตายเราเด้เนี่ยอาทิตย์
ไปแล้ว อันเสมอ
เออ
นึงน่ะ
เนาะ
เออคนอัลไซเมอร์ไปแล้วไปเลยไปกลับขึ้นมาเอาบัดนี้ปู่อั่นแต่ปู่เขามาอยู่นี่ปุ๊บนี่บ้านเลขที่อยู่วัดนี่ก็ได้แล้วบ่ปู่
ฮะ
ได้แล้วบ่บ้านเลขที่นี่
ยัง
อ๋อยังพันได้อีก
เขาว่า ผู้ใหญ่บ้านมาอัน
อืม
ให้มันออกพรรษาก่อน
อ๋อครับผมอืมเพราะเนื้อที่มันได้เนาะปู่เนาะ อืมบัดนี้ปู่เป็นจังไดปู่ภูมิอยู่นี่ตั้งแต่มาอยู่แท้ๆนี่
ดีละ
เพิ่นมาหาบ่ปู่
พอตามาก็มาบอก นี่แหละว่าพวกอันเทศบาลเขาก็ถือน้ำเขาก็มาเหมาอันเฮ็ดเม่นอันให้ปูนอัน้ศาลาเม่นเทพื้นเม่น
โอ ครับผม ครับผม
กับตออันตอมุกอันศาลาอันพักศพให้
อืม อ๋อ
150,000
โอ้
เขาถือตั้ง500,000เนาะ
โอ้ อืม
ป่ะโทษ
อืม
ชุดใดค่ะปู่งวดใด
สุดขวดอันบอก 8 12นี่เหรอ
12
โอ
โอ้
โอ้
สามตัว
้
มันเมียแล้วเนาะโอ
เลย
อืม
้
เพราะท่าน
812
เขาเฮ็ดอะไรแล้วคนมาผูกข้อตายเนาะ
เออ
โอ้
คนมาผูกข้อตายอยู่บ้านละ
อ่าอ่า
คนอายุ26 ปี
ครับผม
โอ้
ผูกข้อตายแล้วหอยมันสลองมองกัน ไอ้เทพื้นพอดีต้นเนี่ย
เออ
ปูก็เลยมาบอกเลขเขาเจ้าเยอะกันว่า ที่ปูน่ะปูโตหนึ่งมันไม่แยกขา ปู 8 โตมันไม่แยกขาเนี่ย
อ๋อ
ปูแปดตัว
เออ
เขาก็ว่า8 8 64
เออ
เขาก็ได้ทั้งสองงวดอ่ะงวด
เออ
46ข้างล่างอ่ะมันออกข้างล่างมา
ครับ เออ
แล้วก็งวดนี้เขาก็มาได้ข้างบนตรงๆอีก
โอ
ปูแปด้ขานี่
ปูตัวหนึ่งมี8ขา
โอ
อืม
ปู 8ตัวมันมีจะขาเขาก็ว่า
้
อืม
8 8 64แล้วปูน่ะ
8 6 48
โอ
8 เออ้เออ
เออ
ให้นี่ละให้นี่ละพ่อ
เออ
คืนวันที่15อย่างนี้เนาะ
ครับ
ฝันว่าอันซุ่มพวกผีมันเล่นไฮโลน่ะมันมา
โอ้ ครับ
อันงานเฮียนดีบักกันผูกคอตายเนี่ย
โอ
เนี่ย
้
บัดชีเนียนว่า เจ้าเมื่อมาถามมาปู เฮ็ดจังไดจังสิได้กินพวกนี้หมดหลันว่า
เออ
มึงก็เฮ็ด11ไฮโลตัวปูวางแท้
โอ
เออ้
11ไฮโลกับ6 4เอียวตัวปูนว่ามันว่า
เออ งวดนี้บ่ปู่
ฮะ
งวดนี้บ่
อ๋อนี่เหรอ
งวดนี้เอ้า6 4เอียว
โอ้เอาผู้ผูกข้อตายพระเจ้ามาเฉลิมฉลอง ผีบอกปูผีมาเฉลิมฉลองบอก
ผีเนี่ยมันมาเนี่ย
อ่า
มันมาเล่นไฮโลอันนี้
อ่า โอ้ผีมาเล่นไฮโล
อันนี้ บักตายมันก็เป็นนักอันดนตรีนะมันดีกีตาร์ปูฟังนี่นะ
โอ
พอดี้ แม่เขามาพูดว่า
อ่ะ
อันตะพัดบักลาตายนะมีต่างๆแต่งๆยังโอ้ยกูนอนฟังอันกีตาร์มันหมดขึ้นมาเอามัน
โอ
เออ
เป็นนักดนตรีก็ปูนว่า
้
อืม
มันไม่อันกีตาร์มันไม่อันเครื่องกีตาร์โปงกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์อย่างนั้นมันน่ะ ตามปกติเนี่ยเขามาบูชาหลังจากกัน เอาไว้3คืนนั่นมาล่ะ
ครับผม
ครับ
เขาก็เลยมาบูชา
อืม
พอมือที่3ล่ะ แม่เขาเลยมาว่ามันครบ3มือแล้ว
อืม
ปูน
จ้อย
คือเห็นบอว่า บ่เห็นมันอย่างไรมันดีดกีตาร์มันมีกีตาร์3กีตาร์มันดีดให้ผู้ฟังหมดทุกอันหมดคืนผู้ว่า
มันดิจิตา
โอ้ผู้คนผูกข้อตายเพิ่นมักดีดกีตาร์เพิ่นให้เป็นคน
มันเป็นนักกีฬาโรงเรียนเกิงนะ
ครับ
มันเป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อ
เมื่อมันตายเมื่อนั้นมันตายวังมันสิเกต เดือนนึงหัน
ครับ
ผีแล้วเขาก็เลยมา อันซุ่มแซวมาเสร็จอันนั้นบ่ปู่มางานเฮ็ดดีนติผี
ซุ่มผีซุ่มหยังอ่ะมันมางานเห็นดีแล้วบัดทีนี้มันนั่นฆ่ากันบัดทีนี้มันอันบอกเจ้าเมื่อก็เลยบอกว่า เฮ็ดจังไดปูอันสิได้กินซุ่มนี่หมดอ่ะซุ่มมันเนี่ย
เออซุ่มผีนำกันน่ะ
ซุ่มผีนำกันพวกกันที่ว่าพวกลงไฮโลน่ะ
ครับผมอืม
อ่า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 
อันลงอันใดมันอันใดมันก็ได้กินเนาะลงหกสูงก็กิน
เออ
หาตำหาหยังก็กินบัดทีนี้มันเจ้าเมื่อมันเสียเงินหลายน่ะ
ครับ
อ่า
มันเลยมาถามปู
เออเออ
กูก็เล่นมาเป็นแล้วนะเนี่ยได้ยินแต่เขาว่า6
เออ
4เอียวเนี่ยล่ะ11ไฮโลว่าอย่างนี้ล่ะ
โอ้
ไม่ใช่เลยบัน
6 4 เอียว11ไฮโลนี่เด้
มันก็เลยนี่เลยน่ะ นี่ละ
เออ
เด้อ
6 เออ4เอียว 11ไฮโล
ลูกหลาน
ปู
ถามตัว
กิน
ก็เลยแนะนำไปให้สั้น
ปูเลยแนะนำมันยังไงเนี่ยเดี๋ยวบ่เนี่ย
โอ้กินเกลี้ยงเลยบ่ปู่บัดนี้
โอ้
คนขึ้นมาเป็นสั้นตึงเลยไงตามแม่เนี่ย
โอ้ อืมตำแล้วบ่ปู่บัดนี้
ตามปูเลย
อีนี่แหละผมปูคนน่ะ
อ
เนี่ยเป็นืบ่น่ะ
ม อืม
เห็นบ่น่ะ
อืม
อีหลีพี่
อืม
อัศจรรย์
เว้า
เนี่ยอัศจรรย์เนี่ย
ปูนั่งเว้าอยู่
เว้า เว้าอยู่อีกคน
คนลุกคนขึ้นคนสั้นที่ดีเลย FC ครับคน
เนี่ยคนสั้นเลยเนี่ยเพราะจะว่าอย่างนี้บ่เนี่ยื
อ มครับผม
บ่ท่านไหนนี่เลยเนี่ยบ่เห็นบ่เนี่ย
โอ
อืม
เนี่ย
้
ปูคือแบบนั้นน่ะ
เนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม
มันอยากให้หมู่เจ้าเจ้าเนี่ย
โอ้ครับผม
ฮะ
ภูมิเพิ่นอยากสร้างเนาะ
โอ้แม่นแล้วปู่
ตอนปู่อันเฮ็ดอันผาป่าอยู่อันสงกรานต์ปู่ก็ได้ตั้ง500,000เนาะ
อืม โอ้
โอ้
อืม
ผาป่าอยู่หนองหินน่ะ
โอ้อยู่หนองหินบ่ปู่
ปู่ว่าเทียน เนศาลาเนี่ยที่ว่าง
อืม ครับผม บางศิลาฤกษ์อะ
กฐินเขาวันที่5เนี่ย
ครับอืม
กฐินปู่อยู่นี่วันที่27ลอยกระทงพอดี
ครับ
อืม
ครับ
บอกจังซี่เขาก็ไปซื้อละเด่น2772น่ะ
เอออืม
27ซื้อ27แล้วก็
โอ้ครับผม
77 ไว้น่ะ
อืม
เนี่ยมันก็คือจังเนี่ยมันก็
แฮะ
เลข7กับเลข1คือกันเนี่ยแหละ
อืม วันที่ 27
บอกจอจอเนี่ยนี่ละ
อืม
อืม
บอกสอสอ
อ๋อ
บอกสอจอกับบอกสอสอมันเอาปืน
เออ
อันนี้ล่ะ 11 มมอะไรยิ่งกันเนี่ยนะมันก็มาตรงกันเนี่ย
ครับผม โอ้ โอ้แม่นถึงวัดเลยมันบ่ปู่
อืม
อืม ครับ
โอ้
อืม อ๋อ
มันเบิ้ลหน้าแล้วก็มันก็มาเบิ้ลหลังแล้วมันมาหามหามก็หามแล้วมันบ่
ครับ เออ ครับ
202มันหามแล้ว
อืม
ครับ
แต่เบิ้ลหน้า
อืม
อ่า
บัดนี้เบิ้ลหลัง
อืม
เบิ้ลหลังแหละมันออกวันไหน วันพุธวันเกิดปูสัมเติมวันพุธอ่ะเลขออกวันพุธมันบ่
เออ ครับ
น่ะ วันพุธก็เอาอันนี้ใส่เลย477
1 พฤศจิกายนครับ โอ้477 บ่ปู่โอ้ครับผม
4 7 7
477
อืม
4 7 7
โอ้77กับ11มันคล้ายๆกัน
หนึ่งหนึ่งกัน477
อืม โอ้ครับผมอืม11ไฮโล
11 ไฮโล
6 4 เอียว27 72 477
อืม
เนี่ย
อืมครับผม
เอาตัวนี้ปล่อยให้คลิป FC หลายๆเลยเนี่ยมันมาต่ำปูเนี่ย
โอ้ตัวนี้นะปู่
วงกลมนั่น
ที่ว่าปวดตะปูว่าบอก6
วงกลมเลย
4เอียวน่ะ11 ไฮโลมัน
เออ อืมครับผม
โอ้
ตั้งรับเลยน่ะ
โอ้
ตั้งรับเลยเนาะปู
ว้าว
ตั้งรับปูทั้งนี้เลย
เออ
ตัวนี้ขึ้นมาเลยคือผมชิงลุกเลย
มันขิงลูกปูลูกเลยนี่พี่น้อง
คนที่นุ่งตั้งมัดเลยน่ะ
โอ้
โอ้ เอาบ่คักใจพี่น้อง
ฮะ
บ่คักใจวงสีแดงให้พร้อม
อ
เออสีแดงหาบ่เห็นเลืย
ม
อืม
อืม
เออ
อืมเอา เอา
มาในสีแดง
เอาอืม
หาบ่เห็น
โอ้เฮ็ดจั่งใดสิได้กินวะติปู
เฮ็ดจังได๋ได้กินชุ่มเนียนว่ะ
อ่า
เออ
มันก็11ไฮโลมันเฮ็ดจังได๋ก็6 4เอียวบ่ปูน่ะ
เออ
ปูก็ว่าเท่านั้นแหละขนาดบ่ฮู้ว่าเล่นเลขเล่นนั่นไฮโลจังไดเด้
ครับผมอืม
อื
อืม
เอาพี่น้อง
มัน สีมาคือจังอัน
อืม
ที่โยมมาหาปูเนี่ยว่าบังขลามสามบังสี่บังอ่ะ
ครับผม เออแม่นๆปู่คล้ายๆกันเนาะแบบเดียวกันอืมอืม
มันคล้ายๆกันน่ะ มันบ้านที่แก่น่ะ
เออ
มันเอาอันบังขลามมาถวายปูน่ะ
อืม
อืม
งวดนั้นมันก็ออก11 อะ
อันนั้น อันนี้ไป
อือ
นำแต่สารหนึ่งก่อนว่าบังขลามน่ะมันก็หนึ่ง
<laughs> เออเออบังกะลามสามบังเนาะ
บังขลามสามบัง
เออ เออมันออก 11วันนี้นะ
บอก 411 เหมือน
4 เออ 411
แต่ป่านนั้นเขายังถือเด้
ครับอืม
พวกโยมเขาฟังลัทธิปู
ครับผม อืม เออพอฟังลัทธิปู่เว้าให้ฟังเนาะ ครับผมอืม อืม
ปีนั้นผู้ก็ว่าอย่างที่
เออ
เว้ากันกับอันนี้แหละบังขลามกับอัน
ครับ
15ค่ำเดือน11น่ะ
ครับผมอืม
มันก็ได้ข้างล่างมันก็มาอันนี้
ครับ
ท้องวันหลังก็มาออก15ออกไป
อืม
915
แม่นแม่นครับผมอืม
นะ